โอเคครับ
โอเคยัง
กำลังจะโอเคครับ แป๊บนึงนะครับ นี่จะทำคลิปไอ้เนี่ยยุ่งที่ทำอาหารอ่ะ
อะไรอะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูครับไปแล้วครับพร้อมแล้วครับ
โอเค สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้ววันนี้นะ โปรนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นนะวิอันนี้ น่าจริงสุดไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วทุกคน วิเกินเยียวยานะ ถ้าใช้แอปแล้วยังแบบ ยังไม่สวยนะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะ วันนี้โปรโมชั่นนะคะ ส่งฟรีทุกรายการนะ วันนี้พามาดูเนื้อผ้าต่างๆของร้านของเรา มีเมเม่ มีเมเม่นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะ กดติดตามช่องนะคะ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนหรือทุกแพลตฟอร์มนะจ๊ะพี่ๆขาวันนี้นะคะ วันนี้นะ วันนี้มีโปรโมชั่นทั้งหมดนะคะ ส่งฟรีทุกรายการนะพี่ๆ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่รู้ว่าเอ้ยเสื้อผ้าร้านเราเป็นยังไงนะ หรือว่ารายการเสื้อผ้าแต่ละตัวเป็นยังไงนะ กดไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย หรือใครอยากดูหน้าเสื้อผ้าตรงไลฟ์สดที่ตรงนี้ ก็ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ เปลี่ยนหน้าธรรมดาก่อนนะคะ มีโบแล้วสวยเกิน วันนี้ไปที่ชุดแรกเลยกัน ไปที่กันชุดแรกเลยนะคะ ไปชุดที่เป็น mini dress นะคะ เป็นชุด mini dress นะจ๊ะพี่ๆจ๋ามันกลับด้านเหรอ
นะครับนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ
โอเค มันเป็นพายที่ mini dress นะพี่ๆเดี๋ยวจะแขวนให้ดูก่อนสักหนึ่งตัว เอาสีขาวมาให้ดูแล้วกัน เพราะสีดำมันจะโดดเด่นกว่า อ่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าทวิตนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รุ่นนี้เป็นผ้าทวิตนะคะ นี่นะคะ นี่นะเป็น mini dress ผ้าทวิตแบบนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วชอบถูกใจสิ่งนี้นะ สามารถกดได้เลยนะคะ สามารถกดได้เลยนะ น้องเป็น mini dress ผ้า ใครแบบอุ้ยมาเทียบอย่างนี้ดูไม่ออกใส่ยังไงเนี่ยอ่ะฮะ กดเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ มีน้องนางแบบนะคะ ใส่ให้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็มีรีวิวของลูกค้านะ กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าชอบนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลย กดสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ ชุดนี้มี2สี มีสีขาวและมีสีดำด้านหลังนะ สีขาวจะเป็นรูปคุณหนูแบบนี้นะคะ เผยผิวหลังแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้มี3ไซส์นะ มี S M L นะคะ มี S M L นะคะ อ่ะ ให้ดูสีขาว ให้ดูสีดำด้วยทีนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะ สวยมากนะจ๊ะ สวยจริงๆนะ ให้ดูก่อนนะคะ อุ้ยสะอึก อ่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อที่ Miss Night Jump Miss Night Jump จะเป็นงานผ้า ซาตินนะคะ เป็นงานผ้าซาตินนะตัวเองจ๋า ตัวน้องเขาจะเป็นจำกางเกงนะคะ ใส่แบบว่าคล้องคอไขว้หลังอย่างนี้เลยนะ อกจะเก็บอย่างนี้นะคะ ขาจะยาวประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า ขาจะยาวประมาณนี้เลย มีสีนูดและมีสีแดง มีสีนูดและมีสีแดงและอีกอย่างหนึ่งมี2สีนะคะ มีสีนูดและมีสีแดงและมีไซส์ S M L มีไซส์ S M L นะคะ ใครชอบรุ่นนี้เก็บได้เก็บค่ะ น้องทรงดีใส่แล้วสวยใส่แล้ว fierce ใส่แล้วผู้ดีมากนะอ่ะใครชอบรุ่นนี้เก็บได้หมดเลยนะคะ มี2สีนะ สีแดงกับสีนูดนะคะ มีไซส์ S M L นะ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่โรลี่เดสนะคะ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่โรลี่เดสนะ โรลี่เดสเป็นชุดนะคะ จ้ำขายาวนะ จ้ำขายาวนะคะ นะ เป็นผ้าชีฟองนะคะ เหมือนชุดกระโปรงพลิ้วๆเลย แต่น้องเป็นกางเกงนี่นะคะ มีสีขาวและมีสีดำนะ นี่นะคะ น้องเป็นงานชีฟองทั้งตัวนะ น้องเป็นงานชีฟองทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ ใส่สวยมาก ใส่สวยมาก ใส่แล้วผิวเดินเนียนๆสวยๆได้เลยนะ ใส่แล้วแบบดูแบบสวยมากนะ รุ่นนี้เหลือแค่ SM นะคะ รุ่นนี้เหลือแค่ SM แล้วนะพี่ๆ งานสวยงานคุณภาพมากนะคะ ใครสนใจว่าอุ๊ยใส่แล้วออกมาเป็นไงกดที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย แล้ววันนี้โปรส่งฟรีด้วยนะคะ แจ๊ะร่วมมาถามทรงถามไซส์ได้เลยนะคะ อ่ะให้ดูแขวนให้ดู ไปต่อที่ชุดเกาะอกดีกว่า ชุดเกาะอกวันนี้นะคะนะ ชุดเกาะอกนะคะ Sunny Q Further นะ Sunny Q Further นะจ๊ะ น้องเป็นงานเกาะอกมีขนนก มีสีสี เหลือ2ไซส์ เหลือ SM งานสีสี เหลือ2ไซส์นะคะ มีเหลือแค่2ไซส์เท่านั้นนะ มี SM นะคะ รุ่นนี้นะใส่สวยมากนะคะ นี่ให้ดูขนนกกันใกล้ๆเลยนะคะ มีสีชมพู มีสีนูดสีชมพู และมีสีนูดสีน้องใกล้เคียงกัน แต่สีชมพูจะออกหวานๆนะคะ สีนูดมันจะออกนวลๆนะ ทุกคนจ๋า ใครชอบสีไหนสามารถเก็บได้เลย รุ่นนี้ใส่เป็นเกาะอกหรือใครตัวเล็กตัวน้อยสามารถใส่เป็นมินิเดรสได้ค่ะ อ่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีสีดำแบบนี้นะ แล้วก็มีสีกรมแบบนี้นะคะ ใครชอบรุ่นนี้นะ เก็บได้เลย มีสีชมพู มีสีนูด แล้วก็มีสีดำนะคะ แล้วก็มีสีกรมนะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าชอบนะ สามารถเก็บได้เลย น้องเหลือ2ไซส์แล้วนะ เหลือ SM เหลือ SM เท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะไปต่อที่ชุดที่หุ่นดีกว่า ใครชอบสีไหนรุ่นไหนถามได้เลยนะ ที่หุ่นดีกว่านะคะ น้องตัวสูงอย่างนี้นะ นี่นะรุ่นนี้นะคะ Clio นะคะ Clio Dress นะ มีไซส์ถึง S M L นะ แต่น้องมีแค่สีนี้สีเดียวนะ Clio มี S M L นะคะ แล้วน้องมีสีนี้สีเดียวนะจ๊ะ ใครชอบรุ่นนี้สามารถเก็บได้เลยนะคะ ใครชอบรุ่นนี้เก็บได้เลยนะ งานสวยใส่แล้วสวยใส่แล้วคุณภาพมาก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 เลยนะคะ งานดีมากเลยนะตัวเอง อ่ะ รุ่นนี้มี S M L นะคะ รุ่นนี้มี S M L นะ ผ้าจะเด้งๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ไปที่ Humming Set นะคะ Humming Set จะเป็นผ้า ทวิตเหมือนกันแต่เป็น 2 ชิ้นนะคะ จะเป็น 2 ชิ้นนะ ตัวกางเกงจะเป็นเอวสูงแบบนี้เลยนะคะ เอวสูงแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่นะจ๊ะ นี่นะคะ นี่นะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บสับขาหลอกหนึ่งทีนี่นะคะจะเป็นเอวสูงและคล้องคอไขว้หลังแบบนี้เลยนะ นี่นะจะประมาณนี้นะคะนะ แล้วก็ใส่กางเกงเอวสูงแบบนี้นะ ตัวกางเกงสามารถไปใส่เสื้อกับรุ่นอื่นได้นะ สวยด้วยนะคะ น้องเก็บทรงค่อนข้างดีเก็บพุงหมาน้อยได้ด้วยนะ รุ่นนี้มีถึง S M L นะ รุ่นนี้มีถึง S M L นะคะอ่ะ แล้วก็มีสีขาวกับสีน้ำตาล ใจจริงนี่ชอบทั้งสองสีเลย เพราะทั้งสองสีสีสวยมาก สีติดแกรมมากนะคะ สีสวยมากนะคะ ใครชอบรุ่นนี้เก็บได้เลยนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า อ่ะ ไปที่ริบบอนนะคะ เดี๋ยวจะไปที่ริบบอนก่อนนะ งานริบบอนนะคะ เป็นน้องกระโปรงเอว เป็นน้องกระโปรงยาวนะ เป็นน้องกระโปรงยาว pattern นะคะ pattern เป็นน้องโบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ นี่นะ ไซส์นะคะ มี S M L นะ มี S M L นะคะ มี S M L นะ นี่นะคะ S M L นะ ใครชอบรุ่นนี้สามารถเก็บได้ น้องเป็นผ้าซาตินร้อย น้องมี S M L นะคะ น้องมี S M L นะพี่ๆ ด้านหลังก็จะโชว์หลังใครนะคะ ไม่มั่นใจก็ใส่ออกมาแล้วสวยไหมเป็นยังไงแนะนำให้กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ กดไปที่หน้าโปรไฟล์นะ ก็จะรู้ว่าเอ้ยใส่ออกมาเป็นอย่างนี้สวยเลยนะคะ แล้ววันนี้โปรส่งฟรีทุกรายการด้วยนะคะ ใครไม่มั่นใจไซส์ทักมาถามหลังไมค์ได้เลยนะคะ อ่ะไปที่ ไอ้นี่ดีกว่าฮันนี่ชายนะคะฮันนี่ชายเซ็ตนะ รุ่นนี้เป็นเกาะเอ๊ะเป็นสายเดี่ยวนะ เป็นสายเดี่ยวหัวใจนะคะ มีซับใน มีซับสองชั้นนะ เป็นซับอะเขาเรียกว่าซับป้าก็น่าจะซับนะ นี่นะคะ
นี่นะครับ
เป็นกางเกงเอวสูงแบบนี้นะ ทุกคนขายาวขาข้างล่างจะเป็นบานๆมาๆหน่อยนึงนะคะนะ งานก็จะประมาณนี้นะ นี่นะคะ ลื่นๆเลยผ้าเนื้อดีนะ ผ้าหนากำลังดีและน้องเป็นเกาะน้องเป็นสายเดี่ยวประดับเพชรแฟชั่นนะ แล้วก็เป็น2ชั้นและใส่มาเป็นหัวใจน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะทุกคนสวยมากนะคะ ใครชอบรุ่นนี้เก็บได้เลย ใครชอบรุ่นนี้เก็บได้เลยและน้องมีสีดำน้องเหลือไซส์ SM นะคะ น้องเหลือไซส์ SM นะ นี่นะคะ อุ้ย นี่นะคะ เหลือ SM นะพี่ๆ พี่ๆ ท่านไหนชอบสามารถเก็บได้เลยนะคะ และชุดอีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดที่แม่ค้าใส่นะคะ ชุดที่แม่ค้าใส่เป็นผ้าทวิตนะคะ ใครชอบแนวน่ารักสดใสนะ ใครชอบแนวน่ารักสดใสนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ใครชอบแนวน่ารักสดใสนะคะ ดูตัวเล็กตัวน้อย กระโปรงจะเป็นเอวสูงนิดนึงนะคะ แล้วเป็นชั้นๆนะ ใส่แล้วอำพรางได้ดีด้วยนะ ใส่วันไหนที่รู้สึกอุ้ยตัวบวมตัวแน่นนะคะ ใส่ตัวนี้ก็จะยังตัวเล็กอยู่นะ รุ่นนี้นะคะ มีสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีเขียวมิ้นท์แบบนี้นะ พี่ๆชอบรุ่นไหนเก็บได้เลย รุ่นนี้มีถึง S M L รุ่นนี้มีถึง S M L นะคะ นี่นะ งานดีมีคุณภาพนะคะ ใส่ออกมาดีมากสวยมากนะคะ รุ่นนี้ถ้าชอบนะ แจ๊ะแจ๊ะมาหลังบ้านได้เลยนะ แจ๊ะแจ๊ะมาหลังบ้านได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวจะพาไปดูเสื้อครอปอีกตัวหนึ่งที่เป็นแขนตุ๊กตาเหมือนกันนะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นแขนตุ๊กตาแบบนี้นะตัวเอง นี่นะคะ เป็นแขนตุ๊กตาน่ารักลายน่ารักผ้าๆอย่างนี้เลย แขนก็จะพองๆน้องเป็นชีฟองทั้งหมดนะคะ ก็จะน่ารักประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ มีถึง SM นะคะ มีไซส์ถึง SM นะ อยากจะบอกว่าใส่คู่กับกางเกงรุ่นนี้สวยมาก ใส่คู่กับกางเกงรุ่นนี้สวยมากนะคะ นี่นะ สีนี้ก็ได้นะ ก็น่ารักนินนวลนวลนะ นวลนะ ใครชอบนะคะ เสื้อเก็บได้เลย มี SM นะคะ มี SM นะ รุ่นนี้มี SM นะคะสำหรับเสื้อนะ ไปที่กางเกง Angel Wing นะคะ กางเกง Angel Wing เป็นกางเกงเอวสูงนะ นี่นะคะจะมีสีขาวแบบนี้นะ สีแดง สีดำนะคะ แล้วก็สีนูดนะคะ ใครชอบรุ่นไหนเก็บได้เก็บค่ะ ใครชอบรุ่นไหนเก็บได้เก็บนะคะ นี่นะ งานสวยนะคะ งานสวยมีคุณภาพนะ ใส่คู่ได้กับทุกชุดเลย สามารถใส่ได้หมดนะ ไม่ว่าคุณจะใส่เสื้อแบบไหนเนาะ มันเกงเอวสูงที่ทำให้ลุคนั้นของคุณดูดีดูเด่นด้วยนะ หรือว่าคลิปลุคไปเลย หรือว่าบางครั้งใส่แค่สายเดี่ยวใส่ตัวนี้ไปใส่สูทนิดนึงคือเป๊ะมากเลยนะคะ นักธุรกิจคนหนึ่งนะ ใครชอบรุ่นนี้เก็บได้เลยน้องมี S M L น้องมี S M L นะคะ อ่ะ ครบหมดทุกชุดแล้วนะคะ ไปแล้วนะทุกคนชอบรุ่นไหนเก็บมาเก็บกันได้นะคะ วันนี้โปรส่งฟรีทุกรายการนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ